วันนี้ยายจะพามาทำราดหน้าแบบง่ายๆของยายนะ อันนี้เส้นหมี่ เส้นหมี่ก็คือแช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็เอาขึ้นมาผัดกับน้ำมันนะ ของยายจะใส่ชูรสนิดหน่อย แล้วก็ซอสถั่วเหลืองลงไปแล้วเส้นมันจะมีรสชาติ ไม่งั้นเส้นมันจะจืด อันนี้หมูหมักก็ไข่หนึ่งใบ ซอส น้ำตาล แล้วก็ชูรส สัดส่วนไม่ต้องพูดถึงนะ กะกะเอา น้ำนี่ก็คือเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป ตามที่เราต้องการเส้นอร่อยมาก ตอนนี้จะใส่แป้งมันนะ ผู้ช่วย น้ำเดือดนะ ยายก็จะใส่หมูที่หมักไว้
มีอะไรคน
คนนู่นก่อน ใส่หมูที่หมักไว้ แล้วก็ไข่
แป้งคนผักแช่ไว้นานเลย แน่นเลย แน่น
แป้งมันมันก็อย่างนั้นแหละ มันก็แน่นเป็นเรื่องปกติ
แน่นมันนานแล้วเลย
ไข่ก็จะลอยๆนะเพื่อนๆ ไข่ก็จะลอยๆ
น้ำตาลมาเตรียมไว้
ยายก็จะปรุงรสชาตินะ เกลือใส่ลงไป
น้ำตาลมายังน้ำตาลมา
แล้วก็ซอสลงไป
ไม่ได้ใช้กระทะ
แล้วก็น้ำตาลลงไป 1 2 3
หมูใส่ไปไหม หมูใส่ยัง
คนเข้ากันปุ๊บ ชิม ขาดหวานขาดเค็ม หวานใส่อีก น้ำปลาใส่ไป ชูรสใส่ไปด้วย ชูรสเทไปหมดเลย เดี๋ยวจะเทของใหม่ใส่ จะเอากระปุกไปล้าง
เยอะ เยอะเยอะเยอะไปเยอะไป เยอะไป พอแล้ว
เอาชิม ชิมเอา ชิมเอา ก็เทแป้งมันใส่ลงไปนะเพื่อนๆ
พอดี
เทใส่แป้งมันลงไปนะ
พอดี
แล้วพอน้ำเดือดนะ ก็เอาผักใส่ลงไป อันนี้คือวิธีของยายนะ เปิดไฟแรงหน่อย
แรงแล้ว
แล้วผักจะเขียวเลยล่ะเพื่อนๆ ผักเขียวเลยเห็นไหม นี่คือวิธีทำราดหน้าของยายนะ น้ำราดหน้าของยาย ตาก็จะประเดิมเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ
กินก่อนเลย
ถ้าใครอยากให้มีสีสันก็ไอเนี่ย
หมู
อะไรอ่ะ น้ำ
ผัก
อะไรนะ ซีอิ๊วดำใส่ลงไป
เอาผัก
ชอบผักอ่ะ
เอาละ โชว์ พอแล้วหมูพอแล้ว
เห็นนะเพื่อนๆ เอาพริกไทยโรยหน่อย แล้วก็ใครชอบเปรี้ยวก็มีน้ำส้มนะ ส้ม เนี่ยราดหน้าของยายง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้นะเพื่อนๆ